อกหักดังเปาะ พิธีกรสาวแซ่บโพสต์ตัดพ้อหลังนายประกาศชอบใบเฟิร์นออกสื่อ ข้ามเส้นความเป็นเพื่อนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะเมื่อไม่นานมานี้นาบณภัทร เสียงสมบูรณ์ได้ออกมาเผยผ่านสื่อว่าตัวเองนั้นชอบใบเฟิร์นพิมชนกลือวิเศษไพบูลย์ และตอนนี้กำลังเดินหน้าจีบอยู่ ท่ามกลางกองเชียร์ที่ลุ้นให้ทั้งคู่นั้นลงเอยกันและเปลี่ยนสถานะจากคู่จิ้นเป็นคู่จริงเร็วๆนี้เตในขอ ขณะเดียวกันก็มีแฟนคลับต่างพากันอกหักกระนาวหลังจากที่ได้ฟังหนุ่มนายให้สัมภาษณ์ หนึ่งในนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่คือ คุณแม่ลูกสองอย่างโอปอปานิสรา ที่ถึงแม้จะแต่งงานกับสามีสุดหล่อ หมอโอ๊คสมิธ และมีลูกๆแล้วแต่โอปอก็ชื่นชอบหนุ่มนายเป็นพิเศษ และเป็นแฟนคลับมาอย่างยาวนาน เจอกันเมื่อไหร่บอกเลยว่าโอปอเขินจนตัวบิด โดยโพสต์ของโอปอล่าสุดที่ทำเอาบรรดาแฟนคลับเซลนั้นคือ โพสต์ที่ระบุแคปชั่นว่าไม่มีน้องนายแล้วพวกเราก็ต้องอยู่กันให้ได้นะ หัวข้อการพูดคุยระหว่างกินข้าวเที่ยงกับเพื่อนในวันนี้